สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปเก็บผักจ้ะเดินมานอกเมืองจ้ะ ใกล้ไกล ในเมืองก็มีแต่ว่ากวนไม่สะอาดเนาะ <laughs> เลยเดินมาไกลจ้ะนี่ แถวนี้จะหมดบ้านคนแล้วจ้ะจะเป็นอีกเมืองหนึ่งเนาะเขตอีกเมืองหนึ่งจ้ะจะเป็นสวนเขาไปหาเก็บผักตามป่าจ้ะ มาคนเดียวจ้ะ ดูดอกผักเสียน สีเหลืองก็คือดอกฟันสิงโตจ้ะ ผักเสียนเป็นดอกมาละนู่นแต่ยังใช่ยังกินได้อยู่จ้ะยังเด็ดไป ทำอ่อมทำแกงลวกจิ้ม เอ่อ ดองได้อยู่จ้ะยังหลายอยู่ไหมนู่นในป่าก็มีจ้ะไปเก็บข้างในนู่นก็ได้จ้ะ เนาะเก็บในป่าสักนิดจ้ะนู่น เต็มเลยเนาะ เต็มถนนเลยจ้ะ เหลืองๆแล้วก็ดอกฟันสิงโตจ้ะ หลายมาก โอ้โห เยอะแยะเยอะแยะ ถ่ายให้ดูนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวฉันจะไปเก็บเออ ไกลๆไม่รู้จะถ่ายคลิปให้ดูหรือเปล่าจ้ะ จะเก็บดอกเมเปิลด้วยจ้ะเมเปิลอีกแบบหนึ่งเนาะมันเนี่ยแบบเนี้ยมันมีแล้ว เมเปิลอีกอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนเมเปิลที่ฉันเคยเก็บดองเนาะ คุณจ้ะ โอ้แถมต้นฟันสิงโตเยอะเนาะ โอเคจ้ะเดี๋ยว เห็นผักอะไรที่ยังไม่เคยทำคลิปจะทำให้ดูเนาะจ้ะเนาะ เจอเราปะ เจอเราจ้ะป่าผักเสียนที่ว่าไกลคนไกลหมาจ้ะ ที่เมื่อกี้เดินไถทางจักรยานมาเนาะ นี่ดูว่างามงามว่ะ หลายๆยาวไปนู่นเลยจ้ะนู่น ยาวไปตามทางไอ้เนี่ย จะมีคิดว่ามีคนพาหมามาเดินอยู่นะแต่ไม่มีมากเพราะว่ามันอยู่นอกเมืองอะเนาะว่าต้นอ้วๆ เต็มเลยเนาะ เหม็นดอกไอเนี่ย เดี๋ยวจะพาดูดอกอันนี้เดี๋ยว ดอก Raps จ้ะดอกคาโนล่ากลิ่นมันเหม็นจ้ะ เนาะ ยอดมันก็กินได้เหมือนกันจ้ะยอดกำลังงามตอนนี้เนาะฉันว่าจะเดินไปทางนู้นไปดูวิวว่ะมันจะต้อง ถ่ายเรามองเห็นข้างล่างลงไปเนาะแต่ว่าเดินไม่ไหวจ้ะนู้นยาวไปนู่นไกลมาก ไกลไกล <laughs> ข้างล่างเป็นทางจักรยานจ้ะข้างล่างเนี่ยเนาะ เนี่ย ข้างล่างเนี่ยทางจักรยานมันเป็นทางรถไฟเก่ามันเลยต้องเป็นแบบนี้เนาะ ข้างล่างตรง ลึกลงไปหน่อย จะได้ไม่อันตรายเนาะ ดูว่าโอ้โห เสาไฟฟ้าแรงสูงจ้ะเดินมาเกือบถึงอีกเมืองหนึ่งจ้ะ เพราะว่าปีนี้แถวทางบ้านฉันเขาปลูกไกลเมืองเนาะ เนาะ ดูว่ายอดกำลังอ้วนเลยจ้ะ กินได้เหมือนกันจ้ะแต่ว่าลุงบอกว่าคุณสามีฉันบอกว่าอย่าไปเก็บของเขาเพราะว่าถ้าคนทำเหมือนเธอน่ะร้อยคนของเขาก็หมด ไปเป็นเป็นงานใหญ่เป็นเป็นไร่เลยน่ะเนาะ ว่า <laughs> สวยเนาะยอดอ้วทั้งนั้นเลยจ้ะ อร่อยหวานเหมือนกวางตุ้งเลยจ้ะเนี่ย ไปหาเก็บตามที่ว่าสวนที่เขา เขาไม่ปลูกอะจ้ะเขาจะปลูกปีหนึ่งเว้นปีหนึ่งเนาะเขาจะไม่ให้ ปลูกเหมือนกันทุกปีอย่างอย่างปีที่แล้วเขาปลูกอีกฝั่งหนึ่งเนาะที่ฉันพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งปีนี้เขามาปลูกอีกฝั่งนี่ของทางจักรยานเนาะ ปีที่แล้วอยู่ฝั่งนู้น ปีที่แล้วอยู่ฝั่งนู้นเนาะ เขาก็จะขีดยาก่อนมันจะเป็นดอกจ้ะตอนตอนที่มันเป็นตุ่มๆมันเนาะเพราะว่าผลไม้อะไรเขาจะขีดช่วงเป็นตุ่มๆจ้ะ เพราะมันเป็นอย่างนี้แล้ว เขาก็ไม่ฉีดไว้ให้มันแรงตอมจ้ะ สวยเนาะ ไปเก็บผักเราต่อ คลิปจะยาวหน่อยนะพี่น้อง ไม่ค่อยมีคนดูให้ดอกแต่ว่า ก็ทำจ้ะ <laughs> เนาะ มีหมาหมุยด้วยนะเนี่ยหมาหมุยก็กินได้นะพี่น้องแต่ว่าฉันไม่ชอบเนาะ ช่วงนี้ผักอะไรก็งามจ้ะเต็มไปหมดเนาะ ผักอะไรผักป่าน่ะงามงาม ไอ้ นั่นกำลังเป็นดอกจ้ะไอ้ดอกแคดอกแคเป็นตุ่มๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวเขาไปเก็บคนเดียวก่อนนะพี่น้องเนาะ เนี่ยจ้ะใครเห็นก็เก็บได้เลยจ้ะเอาไปดองไปลวก เอาไปดองไปลวกไป แกงอ่อมเนาะฉันชอบแกงอ่อมมันขมๆดีแล้วก็ดองจ้ะมันเหมือนผักเสียนบ้านเรามากๆเหมือนแบบเหมือนเหมือนผักเสียนเลยอะ รสชาตินะเนาะ จ้าขอบคุณหลายๆจะมาชม คลิปให้เนาะจ้ะเนาะคลิปไม่มีคนดูเลยจ้ะไม่ถึงสิบคน <laughs> แต่ก็ทำทำอยู่จ้ะ เนาะเก็บผักเสี้ยนค่ะข้าง เก็บเก็บผักเสี้ยนข้างป่าคาโนล่าจ้ะ ยอดคาโนล่าก็กินได้จ้า ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปสวัสดีจ้า